สวัสดีครับ วันนี้เอา ไม่ใช่มีดพับนะครับ เป็นเขาเรียกว่าคล้ายๆกับ มัลติทูลนะครับกึ่งๆ มัลติทูลนะครับ เป็นอุปกรณ์ที่สารพัดประโยชน์นั่นเองนะครับ มาให้ชมกัน จากแบรนด์ไฟฉายชื่อดังนะครับ ที่หลายๆท่านที่อยู่ในกลุ่มก็น่าจะรู้จักนะครับ ก็คือ Olight นะครับ อันนี้เป็นซีรีส์ Oknife ของเขานะครับ ก็จะมีพวกมีดพวกอุปกรณ์มัลติทูลต่างๆ เยอะแยะมากมายนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นOracle นะครับ ก็เป็น เขาเรียกว่าที่เปิดขวดที่มีมีดฝังอยู่ด้านในนั่นเองนะครับ นี่เป็นคัตเตอร์นะครับ ตัวคัตเตอร์เนี่ย จะเป็น ใบมีดคัตเตอร์แบบ คางหมูนะครับ สี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ ก็สามารถหาซื้อได้ทั่วๆไปนะครับ แต่ว่าทางแบรนด์ก็มีขายเหมือนกันนะครับ แต่ว่าราคาก็เอาเรื่องอยู่นะครับ เอาเรื่องอยู่นะครับ ตัวนี้ผมได้มาจาก สมาชิกท่านหนึ่งในกลุ่มพันธมิตรของเรานี่แหละ ราคาก็ได้มาเป็น มือสองแต่ว่าเป็นของใหม่นะครับ เขาแค่ เหมือนแกะ เล่นๆนะครับ ไม่ได้ใช้งานนะครับ ก็ได้มา 450 บาท ถ้าจำไม่ผิดนะ นี่นะครับ ก็สวยงาม วัสดุของเขาก็จะเป็น G10 บวกกับ stainless steel นะครับ นี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นสแตนเลสนะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น G10 นะครับ ระบบเปิดก็จะเป็นแบบสไลด์นะครับ คล้ายๆคัตเตอร์เราทั่วไปนี่แหละ นี่มี 2 ระดับนะครับ ไว้กรีดกล่องพัสดุนะ ตัดซองขนมตัดนู่นนี่นั่นนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือมันมีที่เปิดขวดนะครับ นี่ เอาไป test ดูแล้วนะครับ เปิดได้ง่าย เปิดสบายนะครับ แจ๋วเลยนะครับ รูปทรงมันก็จะคล้ายกับ หัวสิงโต หัวเสืออะไรพวกนี้นะครับ เห็นไหมฮะ แล้วก็อีกฟังก์ชันหนึ่งของเขาก็จะเป็นบล็อกหกเหลี่ยมนะครับ เอาไว้ใส่กับพวกน็อต พวกดอกไขควง ต่างๆนะครับ หรือว่าจะเอาไว้ใช้เป็นรูร้อยเชือกร้อยพาราคอตก็ได้นะครับ นี่ นะครับ แล้วก็ท้ายด้ามฝั่งนี้จะเป็น ไขควงแบนนะครับ เอาไว้ ไขน็อตต่างๆ หรือจะเอาไว้งัดแงะกระป๋องอะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่เราเนาะ ไม่มีคลิปเหน็บนะครับ ก็อาจจะ พก แบบในกระเป๋าสะพายก็ได้นะครับ ในกระเป๋ากางเกงก็ สามารถพกได้เหมือนกันนะครับ แต่ไม่มีคลิปเหน็บให้เนาะ ตัวนี้วัสดุที่เป็นสเตนเลสด้านฝั่งนี้ก็จะเป็นผิวแบบ stonewash นะครับ นี่มียิงเลเซอร์โลโก้มาตรงนี้นะครับ ตัวน็อตตรงนี้เป็นตัวล็อกกับปลดล็อกนะครับ นี่นะครับ ก็สามารถปลดล็อกและถอดออกเพื่อจะเปลี่ยนใบมีดได้นะครับ ใบมีดตรงนี้เป็นใบคัตเตอร์นะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นผิวแบบเป็นวัสดุ G10 นะครับ สีเหลืองนะครับ สีของเขาก็จะมีให้หลายสี นะครับ แล้วก็มีน็อตยึดอยู่ 4 จุดนะครับ เป็นหัวน็อตแบบ Torx key น่าจะเป็น เบอร์ 6 นะครับ คิดว่าน่าจะเป็นเบอร์ 6 แล้วก็ด้านบน เป็นพวกร่องวางนิ้วนะครับนี่เอาไว้เวลาใช้งานเนาะ นี่เวลาใช้งานนะครับ มีร่องวางนิ้วด้วยนะครับ ด้านท้ายก็มีเหมือนกันนะครับ ก็ด้านล่างมีนิดหน่อยนะครับ ก็ เป็นของกระจุกกระจิกนะครับ ที่แฟนๆ Olight น่าจะชอบนะครับ ส่วนตัวผมก็ชอบไฟฉายของเขาอยู่นะครับ ก็ล่าสุดเนี่ยเพิ่งได้ ตัว Olight ตัว Baton 3 Pro มานะครับ แต่ว่า ไม่ได้หยิบมารีวิวเนื่องจาก ส่วนตัวผมไม่ค่อยเชี่ยวชาญเรื่อง ไฟฉายนะครับ แล้วก็ไม่ได้ช่ำชองเท่าไหร่นะครับ ก็ซื้อมาใช้ก็คือใช้งานทั่วๆไปนี่แหละ ก็เลยไม่ได้หยิบมารีวิวให้เพื่อนๆชมนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆต้องการ ผมสามารถเอามารีวิวให้ได้นะครับ ตอนนี้ก็มีไฟฉายเข้ามาใหม่อยู่ น่าจะ 3 ตัวมั้งครับ เป็น Olight ตัวรุ่น Baton 3 Pro แล้วก็เป็น Olight รุ่น 1 1 IR หรืออะไรสักอย่างนะ ถ้าผมจำชื่อรุ่นผิดขออภัยนะครับ ที่มันเป็นไฟฉายที่ เป็นช่วงที่ทางแบรนด์เขาแจกฟรีนะครับ จะว่าแจกฟรีไหมก็ไม่เชิงนะครับ ก็มีค่าส่งอยู่เนาะ ก็ประมาณ 149 บาทนะครับ ก็แชร์ไปในกลุ่มให้เพื่อนๆได้ดูแล้วนะครับ ไม่ทราบว่า ไม่รู้ว่าหลายๆท่านจะได้ซื้อทันกันหรือเปล่านะครับ ก็ได้มา 2 ตัวนะครับ ไอ้ตัวนั้นที่มันเป็นไฟฉายเล็กๆนะครับ เป็นที่ชาร์จ Type C แบตในตัวนะครับ ก็ได้มา 2 สีเป็นสีส้มกับสีเขียวนะครับ ตอนนี้ก็รวมๆแล้วน่าจะมีไฟฉายของทาง Olight อยู่ 1 2 3 4 5 น่าจะ 5 ตัวได้แล้วนะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์จุกจิกพวกนี้อีกนะครับ จริงๆผมมี ที่เป็น carabiner ด้วยนะครับ แต่ว่าขายไปแล้วนะครับ ไอ้ตัวนี้ก็ เห็นว่ามันสวยดีน่าสนใจนะครับ ก็เลยซื้อมาไว้นะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ไม่ได้มีรายละเอียดอะไรให้ลงลึกเยอะนะครับ ส่วนท่านใดที่อยากได้ก็ ลองเข้าไปในเว็บไซต์ของทาง Olight ดูนะครับ ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะอันนี้ แต่ว่าของเขาก็คุณภาพดีนะครับ คุณภาพดี โดยเฉพาะไฟฉายอย่าง ตัว Olight i5R ที่ผมใช้อยู่นะครับ พกง่ายพกสะดวกสบายนะครับ ใช้ง่ายนะครับ ส่วน Baton 3 Pro นี่ก็ยังถือว่าพกง่ายอยู่นะครับ ไม่ใหญ่มาก แต่ว่า จะ เหมาะกับพกใส่กระเป๋าสะพายกระเป๋า คาดอกคาดเอวมากกว่านะครับ ประมาณนั้นนะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ตัว Olight นะครับ Oknife นะครับ Otacle นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ลากันด้วยคัตเตอร์สายเปิดขวดอันงามวันนี้นะครับ สั้นๆนะครับคลิปนี้ <laughs> ไม่มีอะไรเยอะนะครับ พอดีเห็นว่ามันสวยดีก็เลยซื้อมาไว้นะครับเผื่อท่านใดอยากได้นะครับ ก็ไปหาซื้อกันได้ อ๋อแล้วก็ใน Shopee Lazada ก็น่าจะมีขายนะเดี๋ยวลองไปหากันดูนะครับ หรือไม่ก็ รอซื้อต่อ พี่ๆในกลุ่มก็ได้นะครับ ที่เขาเอามาลงขายนะครับ สามารถยืมรูปของผมแคป แล้วก็ไปตามหากันได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าชอบก็ฝาก กดไลค์กดติดตาม แล้วก็มีข้อติชมอะไรสามารถคอมเมนต์กันไว้ได้นะครับ อยากสอบถามอะไรคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ช่วงนี้ก็เดี๋ยวจะลงคลิปเรื่อยๆนะครับ ลงคลิปเรื่อยๆครับเพราะว่าห่างหายกันไปนานเนาะ โอเคครับ สวัสดีครับผม สวยงามนะครับสำหรับสายเปิดขวดนี่ไม่ควรพลาดนะครับ หยิบมาเปิดขวดนี่โคตรเท่เลยฮะเพื่อนต้องมองแน่นอน